โรงเรียนบ้านป่าซางงาม ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหนองปะกอ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการ หมู่ที่หนึ่ง บ้านห้วยสัก หมู่ที่สอง บ้านป่าซางงาม ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา นำโดย นายสงกรานต์อินทรังสี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าซางงาม พร้อมด้วยคณะครูประจำการทั้งหมด ห้า ท่าน พนักงานราชการ หนึ่ง ท่าน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง ท่าน ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนรวมทั้งหมด ห้าสิบหก คน งานบริหารวิชาการ โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ผลการทดสอบ อาร์ ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมทั้งสองด้านอยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบ เอ็น ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ค่าเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละของระดับเขตพื้นที่เพิ่มขึ้น สิบจุดสองเก้า ของระดับประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ผลการทดสอบ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning งานบริหารบุคคล บุคลากรมีการเข้าร่วมประชุม อบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง งานบริหารงบประมาณ ทางโรงเรียนได้ขอสนับสนุนงบประมาณทั้งหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก มอบเงินนักเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และทุนการศึกษาอื่นๆ โครงการอาหารกลางวัน การแจกหนังสือและอุปกรณ์การเรียน การรายงานการใช้จ่ายเงินที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน งานบริหารทั่วไป ทางโรงเรียนได้สนับสนุนจากผู้นำชุมชน ชาวบ้าน ร่วมกันพัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด น่าอยู่ และมีความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนและการร่วมงานต่างๆ การจัดงานกีฬาระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาดอยหลวง การจัดงานกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของทางโรงเรียนบ้านป่าซางงาม